เอ้าทหารม้ามาแล้วเหรอ จังหวะนี้เลยนะ ขอสีแตกน้ำมันหูก่อน โอ้โห น้ำมันหู เฮ้ยคราวนี้มีกับดักเว้ย โอ้ holy shit เดี๋ยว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  โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ คือซอมบี้อีก เยี่ยม โอ้โห มึงกะอุปสรรคเกิน จะขับไปไกลๆดีกว่า ใช้ผ้าพันแผลก่อน ขอใช้ผ้าพันแผลก่อน โอ้ holy shit มึงอยาก มีบุญตามมาอยู่เนาะ เอ้า ไม่ใช่คือซอมบี้ กามอีก เยี่ยม เอาเหมือนแหลบเลย โอ้ ไม่มีม้าก็ดีละ พี่กล้ามดันม้าเออ ฐาน โอ้ยไม่เสียกระสุน จะอยู่ไปเรื่อยๆ เอา เอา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  เออ ยิงให้มันกลัวหน่อยบ้าง ร้านมือ เอ้ย ปืน ล็อกเก็ตกว่าจะหมดเลย เออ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  น้ำมันงู กูด ก็ โอ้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 กูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีมาช่วย มาเรียงกันเลยเนาะ โอ้โห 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 เอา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  เว้ย ไม่ใช่โมเดลนะ ยืดเออยืดเออ อย่าไม่ เออเออ โอ้ shit โอ้ holy shit เออนั่นดีละ จะได้ไปบุกฟรอสักที แถวนั้นทหารม้าเยอะ นั่นไงทหารม้าที่ว่า ทำไมเสียงปืนเป็นอย่างนี้วะ ยังแฝงอยู่ไม่หาย กูบ่นมาแล้วเดี๋ยวสี่นาที ออกมาเลย ออกลายมาเลย หมดแล้วสินะ แต่กูชอบอันนี้ว่ะ โยน เธอดูฉันบุกฟรอเซอร์คนเดียว ต้องมีม้าแฮะ อืม โม่หน่อยลูกโม่หน่อย yes ดูกระดาษอำลาก่อน โทรศัพท์ อะไรก็ไม่รู้ กูไม่อ่านละ ดูซากของพวกมันดิ ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆที่กูบุก มาระบายไป อืมขอระบายหน่อย เห็นไหมยีสุกแซกเลย เดี๋ยวมีกุญแจไหม ไม่มีแฮะ ขี่ม้าเพลิงไปนี่แหละ จักมองจักงามแล้วบ่ฮู้แต่ขี่มา ไป ชั่วกลักชั่วกลัน ถ้าไม่มี snake oil กับผ้าพันแผลดิกูแตกเลย snake oil กับ bandage มา ไหนๆก็ไหนๆละ รอ ทำไมเหี้ยจังวะ อืมไหนๆก็ไหนๆละ มาประลองศึกกันดีกว่า โจรโจรหีดำ เฮ้ยขายได้ขาย
กูได้สีโคตรสวยเลยเนาะ ดูกูได้สีโคตรสวยเลยเนาะ
เออว่ะ เอ้ย ขาย กัปตันแพมเพิร์ดก็ยังขายได้ พูดถึงกัปตันแพมเพิร์ด กูได้เอาติดกลับมาอ๋อกลับกลับมาอยู่กลับมาอยู่ กูเอาติดกลับมาอยู่กัปตันแพมเพิร์ด อืมโทรศัพท์ร้อนไหมเนาะ โอเคร้อนจีเลย
ใช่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 
อืมอืมอืม อืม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  อืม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  จบ อ๋อหยุดไม่ได้